ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงสตรีเหล็กตบโลกแตกด้วยค่ะ นะคะวันนี้เราไม่ได้เปิดตัวหนังค่ะเราเปิดกีฬาแห่งชาตินะคะ เรามีดุริยงดุริยางมาพร้อมเลยอุ้ยสวัสดีค่ะครูบี โอ้ย เอาให้ครูบี เออครูบีในเรื่องเล่นเล่นเป็นอะไรครับครูบี
เล่นเป็นทอมครับ
อ่ะ ในบทนะคะ
เป็นทอมครับผม
เป็นทอมและเนื้อเรื่องมีความสัมพันธ์เกี่ยวอะไรกับสตรีเหล็กคะ
ครับผม ก็ถ้าไม่มีผมทีมก็ไม่ชนะครับผม
เอ่อ วอลเลย์บอลใช่ไหมคะ
ครับผม
เออสูงเกินครึ่งเน็ตไหมคะครูบี
เพราะจะมีหนูไงเพราะตบเหนือเน็ตอีเนี้ยลอกเน็ตค่ะ
มีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้คะ
ขอเล่นนะคะเรื่องนี้ขอเล่น
ขอพี่พศเล่น
จริงๆขอเล่นเลยค่าตรงค่าตัวไม่ต้องคุยเคลียร์คิวให้เลยสามวันติด
แต่เดี๋ยวพี่พศขึ้นมาต้องถามหน่อย พี่พศ
ฮะ
ฟรีจริงเหรอ
จริงๆขอเล่น
จริงเหรอ เออฟรีฟรี
ในบทไม่มีพี่พศเพิ่งเขียนตอนหนูโทรไปทุกคนถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วเพิ่งหนูเพิ่งโผล่อะ
อ๋อ อ๋อ ขอเขาเล่นขอเขาเล่น
แน่เองบอกว่าวันนี้ต้องออกตัวเลยว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในทีมติดภารกิจ
อ๋อ
ก็เลยเอาผู้หญิงที่สวยรองลงมา
ใครคะ
อีขันโตกค่ะ
อีขันโตกออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขันขันโตกอีขันโตก
เดี๋ยวพี่
น้องแล้วคุณแม่ เออใครวิ่งไปซื้อข้าวเปล่าทันไหมคะ อีขันโตกมีห่อหมกมาค่ะ
มันหิวค่ะมันมาไกลค่ะมาไกลจากลำปางค่ะ
มาไกลค่ะ
แท็กพี่ว่าพี่บอกตรง
ครับพี่
เก็บเถอะพี่เก็บ โอ้ย เนี่ยจะเลิกเป็นทอมเพราะไอ้แท็กนี่แหละจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะดิฉันไม่เชื่อค่ะ
ใครจะกล้าพูดต่อ
นี่แหละพูดเองคนเดียว
ค่ะ
ในเรื่องรับบทเป็นในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะลูกสาว
ว่าไงคุณแม่ เป็นขันโตค่ะคุณแม่ขา
เป็นขันโต
เจ้า
เป็นนักวอลเลย์เหรอ
เป็นนักวอลเลย์บอลเจ้าเป็นคนเหนือเจ้า
เป็นคนเหนือด้วย
เจ้า อืม
สวยมาก
สวยไหม
ถ้าอยู่ในผับกูด่าแล้วเนี่ย
ขาคุณแม่
อาต่อเลยมีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้แล้วพี่พจน์อานนท์ถึงทำไมเอามาเล่นงงมาก
ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เล่นละครเออเล่นหนังกับพี่พจน์อานนท์อีกครั้งหนึ่งค่ะครับผมเรื่องนี้ก็เต็มที่ตอนแรกไม่อยากแต่งค่ะพอแต่งแล้วก็ไม่อยากไม่อยากเอาออก
ค่ะ พูดได้สามคำมึงตอนแหล
ค่ะ
อ่ะต่อ
จ้า
พี่เขื่อนพี่เขื่อนพี่เขื่อน
อ่า พี่เกลือนมา
พี่เกลือนพี่เกลือนสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เขื่อน
อ่าพี่ สวัสดีครับ อะไรคะอะไรคะชนีชนีชนีอยู่ก่อนลูกชนี
มีป้ายไฟมาด้วยนะคะ
นิดหน่อยครับผม
และทำไมทำไมป้ายใต้ไฟเขียนชาตามรณะ
ไว้
ฮะ
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
น้องเขื่อนคะเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ อ่ะก็แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผมเขื่อนเคโอติกครั
เอ๊ะ
บสวัสดีครับ ก็
ชื่อชื่อชื่อเขื่อนครับ
เดี๋ยว คืออะไรนะ
เขื่อนครับเขื่อนครับเขื่อน
เอลติก
เขื่อนครับ
เหรอ
หลายๆท่านหลายๆท่านส่ง เอส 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 แล้วก็ส่งกระดาษคำถามมาถามดิฉันว่า
ว่าไงครับ
เขื่อนเป็นไหม
ไม่เป็น
อย่าว่าน้องหนูน้องหนูไม่เป็น
เถียง ไม่เป็น
ไม่เป็นผู้ชายเลย
ฮะ
เอา เอาอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้ครับผม
อีฉันอีฉันตอบ ให้น้องแก้ตัวกัน
ได้ครับก็ เอ่อตอนนี้นะครับผม
เออ
ร่วมงานกับพี่พศครับผมเป็นอะไรก็ได้ที่พี่พศสบายใจครับผม
ได้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร่วมงานกับพี่พลนะคะเป็นอะไรก็ได้ให้พี่พลสบายใจมึงก็เป็นเมียพี่พลก็เป็นสิ
ครับ อ่ะขอบอก character ในหนังก่อนดีกว่า
อ่ามาว่ามา
อ่ะก็ในหนังนะครับครับ
เพื่อนเพื่อน มึงยืนบังพี่
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับผมมันอย่างแรงเลย
เคารพนิดนึง
โอ้ขอโทษครับ
เคารพกันนิดนึงเรียงให้ดีกันนิดนึงเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีละคน
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นต้อมครับผมก็เป็นในเรื่องเป็นเกย์ซึ่งพ่อแม่เนี่ยที่บ้านไม่เปิดรับแล้วก็ในเรื่องจะเป็นเด็กคนเด็กที่ค่อนข้างเก็บกดนิดนึงครับผม
อ่า ค่ะเก็บกดไม่ระบายออกนะคะ
เออต้องเป็นเขื่อนเป็นพี่ไข่มุกครับเป็นเป็นเขื่อนเดียวที่น้ำไม่แตกในเมืองไทยครับผม
คนละกด
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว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 หา
ครับ
ตกลงเนี่ยใช่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็ดูท่ากูสิ
ก็ ก็ ต้องฝากครับต้องฝากภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กด้วยครับผมอ่าฝากต้องไว้ด้วยดีกว่าครับ
ค่ะ อ่ะพี่พศอภิรุตนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยรองเท้าเพี้ยมากเลยค่ะ
พจน์อะไรนะ
พศอภิรุต
ไม่รู้กูรู้จักแต่พจน์อานนท์
เปลี่ยนชื่อมา
รองเท้าคืออะไรคะพี่พจน์ขอยืนตรงนี้นะคะอายรองเท้า
<laughs> เขาเขาเขาพิมพ์มาว่า
อะ
คุณพศอภิรุตเป็นตุ๊ดนะจ๊ะ
อ๋อตายแล้วมีนามสกุล
เออแมนเว้ย
อ๋อแม่
แมนแมนแมน
นี่ยังสัมภาษณ์ไม่หมดเลยให้แนะนำทีละคนเลย
อ่ะ ได้แต่ว่าเรียกเรียกขึ้นมาให้เห็นหน้าก่อนชื่ออะไรจ๊ะ
เออ อ่ะ มานี่เลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ถ้ามึงเป็นกระเทยจริงๆอ่ะมึงไม่ผ่านนะขามึงอ่ะ
ดึงดึงดึง
ขากับไข่มึงรวมกันแล้วเนี่ยตอนนี้
รายงานตัวสิรายงานตัวสิ
แนะนำตัวเนาะสวัสดีค่ะโซ่เอฟเก้านะคะ
เล่นเป็นเล่นเป็น
ในเรื่องรับบทเป็นปานนะคะ เป็นนางโชว์ค่ะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตภาสกรนะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นไข่ครับลูกศิษย์ครูบีครับ
ค่ะอ๋อเป็นลูกศิษย์ครูบี
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนนะคะในเรื่องรับบทเป็นจุงค่ะ เป็นกระเทยหัวโปกค่ะ
กัดไปกัด
อ่ะต่อไปค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับในในเรื่องรับบทเป็นติวแน่นครับ
เล่นเล่นเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นไปพูดเล่นไป
เล่นเล่นเป็นแม่ครับเป็นคนบอกภาษาอีสานครับ
อ๋อ
เป็นกระเทยเป็นกระเทยอีสาน
อ๋อเป็นกระเทยอีสาน
อ่า
อุ้ย กู
อย่าหยอกน้อง
กูเกลียดอีขันโตกมากเลยอ่ะดูสิ
ต่อไปน้องแอปเปิลเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคะเล่นเล่นเป็นนุค่ะเป็นแบบว่ากระเทยแบบว่า ตัวใหญ่อะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ เสียใจจังเลยอ่ะ
พูดชะนีบอกน่ากลัวมาก
ทำตัวอย่างนั้นหรอกน่ารักออกนะฮะ ก็เล่นเป็นนูนะคะ เป็นกระเทยร่างยักษ์นะ
เออ
อ่า
ที่แบบว่าจะเดินสายประกวดอะไรแบบนี้มันน่ามาก
อ่าต่อไปค่ะ
เดี๋ยวพระเอกจากปากีสถาน
เนี่ยเหรอ
สวัสดีครับโอ๊ตนะครับในเรื่องรับบทเป็นชาติครับ เป็นผู้ชายคนเดียวในทีมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้วมีการมีการคอมเมนต์ตัวเองว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในทีม
ใช่พี่ยืนยัน
ใช่ใช่
จริงจริงเหรอ
เป็นผู้ชายที่แบบ
อ๋อ
เออ หล่อนะมาจากนี่เป็นนักแสดงที่พี่พศรับสมัครจากปากีสถาน
เหรอ ปากีสถานเหรอ
ขายมาขายถั่วที่เมืองไทย
รอรอขายตัวโอเคโอเคอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทิวกิติพัฒน์นะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้องดาวค่ะ ก็เป็นสาววัยใสค่ะ
น้องก้าวขา ตอนเล่นสตรีเหล็กรู้ว่าเป็นกันน้องชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอ้ชื่อก้าวดาว
ดาวน้อง
หูแต่มีบางหู
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณบีค่ะมึงเตะกูเลยไหม คุณบีค่ะอ้าวคุณบีดาว
ขา
ดาวเวลามาเล่นสตรีเหล็กอะไม่มีใครซ้อมพวกมึงแป๊บกันมั้งเหรอ
ไม่มีตอนแรกพี่ว่าเราว่าตุ๊กกี้ไปสอนน้องแป๊บหรอโอ้พี่หนูไม่เคยมี เออ
อันนี้ในบทเล่นเป็นน้องดาวนะ
ใช่เป็นสาวไว้สายเรียบร้อยเรียบร้อยครับแต่กินเรียบนะคะ
กินเรียบอ่ะ
จริงๆแล้วในเรื่องก็จะมีคุณแจ๊สชวนชื่นแล้วก็คุณฟรีณัฐภูมิแต่วันนี้ติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราถามพวกไม่ใช่ว่าสร้างแต่หนังกระเทยกระเทยกระเทยหรือว่ามาเป็นสตรีเหล็ก
ก็ตั้งให้มึงดูเลยนะก็เคย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออยากทำอยากทำสตรีเหล็กในเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นพศสองพันสิบห้าเนี่ยว่ามันเป็นแตกต่างกับเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นเก่ายังไงแต่บอกกันตรงนี้เลยว่าคนละคนละเรื่องเลยคือคือเป็นเป็นสตรีเหล็กอีกแนวอีกแบบนึงเลยผิดกับของเวอร์ชั่นเก่าเขาเพราะว่ามันผ่านมาเวลาสิบห้าปีแล้วเราก็ต้องต้องปรับปรุงให้มันให้มันให้คนยุคนี้ดูนะครับยังไงก็
ค่ะ แต่จะบอกว่าทันยุคทันสมัยนะพี่เนาะ
ใช่ยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะครับแล้วพอดีเรามีทีมชาติเล่นด้วยแต่วันนี้ทีมชาติติดภารกิจมาไม่ได้
ค่ะ ทีมชาติไปแห่ทัพปุยอยู่นะคะยังไม่ได้มาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพูดพูดถึงใครนะ
ทีมชาติจริงๆเราเล่นด้วยทั้งทีมเลยปรากฏว่าวันนี้เขาไม่ว่างเขาไปแห่ทัพปุยอยู่
เอ อ พูดพูดถึงซับปูพูดถึงซับปูเล่นในเฟซอารมณ์เสียมากเลย
ทำไมคะ
ใครๆก็อยากได้ซับปุยแบบว่า
แล้วพี่ไม่อยากได้เหรอ
ไม่อยากได้เชิดมีผัวแล้ว
ตอนเลย
อีกหันต่อ <laughs> อ่ะขนาดตอนสนุกสนานบนเวทียังแค่นี้
หันไปดูท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อ่ะ
ไปที่อื่นดีกว่า แต่ชอบหันมาหาหนูตลอดเลย
ทำไมอ่ะ
คนก็จะรู้ว่าสนิทกันไง
นะคะเดี๋ยวเรามีนางเอกด้วยแล้วก็ดาราอีกหนึ่งท่านจะขึ้นมาพูดคุยกับเรา
ค่ะ ดารามาหมดเลยมีเท่าไหร่มาหมดค่ะเพราะว่ามีน้อยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็เสียงปรบมือต้อนรับน้องฝ้ายเราก็มาตูมค่ะ แบ็กกี้นะคะน้องแบ็กกี้ค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
อุ้ยคนดีแมนมาก
เชิญค่ะพี่เบกกี้เชิญ
แบ็กกี้ค่ะ
อันนี้อันนี้ในเรื่องเป็นเกียรติ
เดี๋ยวเป็นเมียนี่ไอ้เมียผม
เอ่อแบ็กกี้ค่ะ
เมียผม
มาลอกสื่อหรือมาจ็อกกิ้งคะ
ไว้ เมียเมียผม
แต่เขาเรียกเขาเรียกแต่งตัวแนวอินดี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นชะนีที่นมเล็กแต่
อ่ะ
ก็เล็กด้วย
มึงกลับเถอะไป
ขออยู่ด้วยสิ
เอาละเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
อ๋อเล่นเป็นผู้หญิงที่ เป็นขวัญใจของครูบีค่ะ เป็นแม่ของจุงโอชิกะ
ฮะอ๋อเหรอ อ่าเห็นไหมพอเป็นขวัญขวัญใจของจุงแฟนคลับชอบด้วยค่ะ
แฟนคลับชอบ
ไอ้เมื่อกี้แฟนกับกรี๊ดหรือว่าของขึ้นคะ มันกรี๊ดดีมาก
ไม่ได้ของขึ้นของหมด
มาตู
และแล้วคนกลางใครคะ
ดีเจมะตูมนะครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอดีเจมาตรงที่เขาบอกด่าเก่งๆเหรอ
ใช่แล้วอีหน้าผูหน้าพองอีหน้าหลุมอวกาศ
เก่ง เงียบปากไปเลยนะ
หน้ายังกับหลุมอุกกาบาตกล้ามาเดินนี้มันหน้ามันนมมันผิวมาจากไหนคะคุณไข่มุก
คุณแม่คุณแม่คุณแม่อย่ายอมคุณแม่สู้ค่ะ
กลัวมันหลุดนะสิเวลาถามมา
มาวัตตูครับก็ เล่นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ทำให้ทีมสตรีเหล็กได้เข้าไปสู่รอบชิงก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันถึงจะออกแค่ไม่กี่ฉากแต่ก็มีความสำคัญ
ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเม้นตัวเองเม้นเม้นตัวเองก็มีความสำคัญเหมือนกัน
น่าสงสารนะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามีความสำคัญมากให้ดูดีๆนะครับผมสนุกมาก
อ่า ให้ดูดี
ให้ดูดีๆเพราะออกมาวุบนึงหาย
อย่ากระพริบตาดูพวกเราต้องอย่ากระพริบตามาเร็วไปเร็ว
คืออยากจะบอกว่า คือเคยเล่นไวเป้งไว้แล้วรอบแรกเรื่องแรกของพี่พศก็ออกหนึ่งฉากเรื่องนี้พัฒนาออกเป็นสองฉาก
ๆจ้า โอเคอุ้ยคนนี้สวย
สวย
น้องป้ายอ่ะ
ค่ะป้ายนะคะรับบทเป็นจอยค่ะ เป็นผู้หญิงเรียบร้อย แล้วก็เล่นเป็นแฟนกับพี่เทพี่ชาค่ะ พี่ชาติค่ะ
ผู้หญิงคน
เป็นเป็น
ดิฉัน
ในเรื่อง
ผู้หญิงคนเดียวในเรื่องถูกต้องค่ะที่เป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องเพราะว่าไม่มีใครมาเล่นกับพี่พศอีกแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
มีคนนี้ที่รับเล่น
มีมีอยู่มีอยู่
นี่นี่เป็น
อ่าเราเป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นทอมฮัม
อ๋อ รู้แล้วแต่ยังไม่หมดแค่นี้อุตายฉันลืมอุตายอันนี้เรื่องอะไร
ตีเลย
สตรีเหล็กตบโลกแตก
เดี๋ยวมีสตรีเหล็กตัวจริงมาขอเชิญเลยขอเชิญตบมือสตรีเหล็กตัวจริงค่ะ อุ้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
จะหนีไปไหนเดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว นี่มันโจรภาคใต้
ไม่ใช่นี่แหละ นี่บอกตรงพี่พี่พี่ไข่มุกพี่พี่คนเสื้อขาวอ่ะน่าจะขายแบบบะหมี่เกี๊ยวอร่อยมากเลยนะ
ฮะ ฮะ
หน้าตามันขายบะหมี่เกี๊ยวอร่อยอ่ะ
เออ
เออ
เล่นวอลเลย์บอลหรือทุ่มน้ำหนักคะ
เล่นรักบี้
<laughs> ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนเลย
อ่านี่พี่มุ้ยค่ะที่ฟิล์มแสดงแทนค่ะ
อ่า คนกลาง
พี่นุครับ
ใครเล่นน่ะ
โอ๊ยรอ ต๊อบต๊อบเล่น
อ่ะลองมาเปรียบเทียบสิคะอืมยักษ์กลับมาเลยค่ะ
เป็นพี่นุครับ
ไม่ใช่ค่ะ เอ่อ อันนี้เล่นเป็นใครคะ เดี๋ยว อันนี้เล่นเป็นใครคะ
เล่นเออเดี๋ยวจะถามให้เล่นเป็นใครคะ
ค่ะ ชื่อจูนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียกตำรวจมาจับพี่พศทีสิ
ทำไม
เนื้อเรื่องเขาบิดเบือนไปหมดเลยเนี่ย แต่ก่อนก็อย่างนี้แหละค่ะอ๋อแต่ก่อนอย่างนี้
อ๋อตั้งแต่มีลูกอ่ะพี่เขาอ้วนขึ้น พี่เขา
และข้อและข้อแรกแท้ทั้งข้อเลยนะ
ใครนะ อรชัยชื่อใครวะ
ใครชื่ออรชัย
อรชัย
อ๋อวรชัย
วรชัย
รู้จักชื่อเขาได้ไง รู้จักชื่อเขาได้ไง ถามไม่ตอบจะตบเลยหรือเปล่า ฮะ อ๋อเหรอขอโทษค่ะ
ไม่ใช่จีบสตาร์ที่มันด่าใครได้
<laughs> อ่าพูดหน่อยค่ะ
คาดหวังคาดหวัง
ได้ข่าวว่ามาสอนพวกน้องๆเล่นด้วยเนาะและคาดหวังไงมั่งกับเรื่องนี้คะ
ก็คิดว่าคาดหวังว่าเพราะว่าไอโดยเฉพาะฉากเอ่อที่เล่นวอลเลย์จริงๆเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะสมจริงเพราะว่าหลายๆคนก็เล่นเป็นกันจริงๆนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะ เอ่อน้องๆจะช่วยติดตาม
ค่ะก็อยากถามพี่ปุ้ยตัวจริงเนาะ
ค่ะ
ก็ ในหนังสตรีเหล็กพี่ปุ้ยก็สอนทุกอย่างเลยในการแข่งขันพี่ปุ้ยเป็นกระเทยมานานหรือยังอะคะ
เป็นตั้งแต่เกิดค่ะ
ตั้งแต่เกิดนะ
พี่ปุ้ยขา
หน้าผุนานหรือยังคะ มุ้ยมุ้ย
มุ้ยพี่มุ้ยเออกูเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ พี่มุ้ยพี่มุ้ยหน้าเหมือนพี่เป้ไอหลอกมาก อาต่อส่งต่อไปดูตรงกลางเลยค่ะ
ด้วยใจกลัว
เล่นเป็น
เล่นเป็นโน
อ่าค่ะปาก เออทำไมไม่เห็นเหมือนรู้คนใหม่เลยอ่ะ พี่ไปทำอะไรถึงแก่ขนาดนี้คะ
เป็นตามกาลเวลา
อ๋อเหรอคะปีนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะแปด
สี่สิบเจ็ด
โอ้แก่เชียวปีหน้าถ้าเกิดเออหนูไม่โดนทหารหนูว่าจะบวชให้แม่อยู่
ค่ะ
คุณปีฝากภาพยนตร์หน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์สตรีเหล็กตบโลกแตกค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ฝากผลงานของพี่อานนท์ด้วยนะคะรับรองการันตีความฮาทุกโรงต้องดูสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ
กันต่อค่ะ
เอ่อเนื่องด้วยวันนี้แฟนคลับโซ่เยอะเดี๋ยวให้โซ่ฝากบ้างดีกว่านะครับ ให้น้องพูดหน่อยน้องเงียบมากนะครับเอางี้เอางี้เอางี้ขอเมาส์หน่อยขอเมาส์หน่อยเอางี้เดี๋ยวก่อนนะใครอยากเห็นโซ่กระด้างขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ไม่ได้อยู่ในเรื่องเลยตรงนี้
ครับโซ่ฝากเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ
พูดดีๆพูดดีๆพูด
อ่าก็ฝากด้วยนะครับที่สามสิบเอ็ด โอเคค่ะจริงจังแล้วนะคะ ก็สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะสตรีเหล็กตบโลกแตกรับรองค่ะฟินเวอร์ค่ะ
ครับก็ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้สตรีเหล็กก็เข้าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตฝากมีเพื่อนๆชาวเหนือค่ะอยากฟังภาษาเหนือฟังเป็นภาษาเหนือเจ้า
ค่ะ
ฝากสามสิบเอ็ดธันวานะครับไปพอกันนักๆนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ สั้นๆง่ายๆแต่ว่าแต่ว่าไส้อั่วยาวมาก
ค่ะก็ขอฝากกันด้วยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะสตรีเหล็กรับรองว่าแซ่บทุกคนค่ะ
อ่านางเอก
ดูได้นะคะว่าแซ่บไม่แซ่บดูจากที่เสือก็รู้นะคะว่าแซ่บหรือเปล่าค่ะ
นางเอกค่ะนางเอกค่ะ
นางเอกนางเอก
นางเอกค่ะ
ค่ะค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เออช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กับสตรีเหล็กตบโลกแตกตบโลกแตกค่ะ ยังไงก็สนุกแน่นอนค่ะเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนแซ่บค่ะอย่างที่อย่างที่เทปพูดไว้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่าภาษาเหนือไปแล้วอีสานบ้าง
ค่ะค่ะเชิญ
ครับผมก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็อยากฝากให้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับไปเบิร์สตรีเหล็กกันด้วยนะครับรับรองมวลแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณพี่โคยมากนะคะ
ฮะฮะ
พี่โคย
อันนี้สตรีเหล็กไม่ใช่หอแต๋วแตก
พี่ อ๋อโอเคโอเคโอเคเนอะพี่โคย
อ่า
อาจากประเทศ
ครับผม
ขอได้เลย
อ่ะอีสาน
ขอภาษาปากีสถานเลยค่ะ
ครับ
เร็ว
ไอ้คนขำอยู่
ๆอ๋อ
มันเบรกไม่ได้
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสตรีเหล็กสามสิบเอ็ดธันวาคม อ่าผมเองผมเองนะผมส่งจากทางน้องเองดีกว่าก็
อ่ะ
สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับอยากเชิญคนไทยไปแตกพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับผมเอาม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 าสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับขอเชิญคนไทยทุกคนนะครับไปแตกพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับฝากด้วยครับ
มาตูมหน่อยแล้ว
มาตูมมาตูม
ก็พูดสั้นๆแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากนะครับเด็กตบโลกแตกนะครับต้องรีบมาดูนะครับทุกโรงภาพยนตร์ในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เริ่มที่เริ่มที่เสด็จที่สุดนะครับของพี่พจน์อานนท์เราถ่ายตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนยันเที่ยงวันอีกทีเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยพวกเราถึงนมไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
มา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 ตูมขา
ฮะ
เอ่อขอโทษนะคะบ้านพ่อมึงสั้นเหรอ
สุดท้าย
อ่ะ ก่อนเลยค่ะ
โอ้ไม่อยากตอบมะตูมเลยอ่ะตายแล้วมะตูมบอกถึงอะไรไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักนะ อันนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะเป็นภาพยนตร์รีเมคที่ทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะสำหรับสตรีเหล็กตบโลกแตกของมะตูมเขาไข่น่ารักแล้วของเป๊กถึงนมจะเล็กแต่ข้างล่างเล็กกว่านมขอบคุณค่ะ
อุ้ยเราไม่ได้เชิญพี่เฟิร์นพิษมาเลยนะเฟิร์นพิษอ่ะ
คุณพันพิษค่ะเชิญค่ะ
วันนี้ก็เล่นนะ
นี่ก็เล่น
เล่นเล่นหมด
และอ้ำ
เล่นเล่น
เลย
ลิปดา
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนเชียร์
เชิญขึ้นมาแล้วเชิญขึ้นมาอ่ะ
เชิญเข้ามาถ่ายรูป
อ่าเชิญมาเชิญลงค่ะ
อ่า ขอเชิญลงเลย
เขาก็ยังไม่ได้พูดค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พูดหน่อยอ่ะเชียร์หน่อยสามสามสามสิบเอ็ด
ก็ได้ช่วยโปรโมทกันทุกวันไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ วี ที อาร์ นะคะก็อยากเชิญทุกท่านใครไม่ดูสตรีเหล็กภาคนี้ แล้วจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะตอนนี้กราบเรียนเชิญค่ะฟิล์ม ทูรูฟิล์ม เมโทรโพลิส เอ็มชาแนล ทูไทยฟิล์ม โมโนทเวนตี้ไนน์ นะคะเดี๋ยวเราจะให้นักแสดงให้สื่อมวลชนนะคะสัมภาษณ์กันนะคะ